สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยครับกับช่องเล็กๆของทอมแคะตกปลาส่องพระนะครับ
ยังมาได้ไอจุดธูปดิ
วันนี้นะครับเรา
ค่ะ
มาที่วัดอินทารามนะครับ อยุธยานะครับนี้ ก็คืออันดับแรกมาเรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านผู้ชมด้านนี้ด้านหลังของทอมนะครับ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาอธิษฐานนะครับมา เรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีใบนี้ให้นะครับนี่ใบสวดนะครับ พอได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว เราก็จะสวดอธิษฐานหน้าโบสถ์นะครับตรงนี้นะครับ ด้านหน้าของโบสถ์นี้นะครับ เราก็จะท่องคำอธิษฐานกันก่อน นะครับใบใบอธิษฐานจิตนะครับ เดี๋ยวเราท่องเสร็จเดี๋ยวทอมพาไปชมด้านในกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ ขอ ไหว้พระกันก่อนนะคะนี่อยู่ด้านในของพระวิหารนะครับ ที่เราเข้ามานะครับ ก็จะมาไหว้ด้านในนี้ก่อนนะครับ
ไหนของน้องแอมเอามาดูสิลูก เขียนมาดูสิลูกเขียนเองละนี่เขาเขียนเองนะเนี่ย
ไหนของยาย
ไหนยายอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอายายอะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอาของยายคืองามเปล่าวะ
โอเค
ไปไหนต่อ
นี่เลยครับทุกคนเนี่ยนะครับ ด้านในนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ของวัดแนะนำเรานะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ นะครับ มาเถอะครับ มาเลยครับ ที่นี่สายมูไม่ควรพลาดนะครับ มาแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญนะครับ ตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะครับ เราไหวแค่ไหนเราก็ทำเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอ่ะตัดมาด้านนี้ครับ คนรอถ่ายรูปอยู่ด้านนี้แล้วครับ <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างคุณนิดสวยนะ วันนี้แต่งตัวสวย เรามา อ่าเจิม เหมือนเรามาให้พระอาจารย์เจิมให้นะครับ นี่ครับ นี่เลย เสื้อของร้านนะครับ ดูก่อนเป็นไงครับ สวยงามเลยทีเดียว <laughs> นะ โอเคครับ ขออนุญาตถ่ายรูปให้คุณนิดแป๊บหนึ่งนะครับ